สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพันธุ์ผู้แตกนะครับอ้าวถ้าพี่ๆน้องๆครับอยากให้กำลังใจทีมงานของเรานะครับไปกดปุ่ม Super Thanks อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ
และก็เรื่องราวของของทั่วทั้งโลกที่เป็นความรู้ตรงนี้นะฮะเอานะฮะเริ่มต้นยังไม่รอช้าเลยนะครับเพราะคู่นี้เขาบอกก็อยากจะออกมาเหลือเกินในกลุ่มทั้งหมดนี้นะฮะไปที่จักรยาน LA มาครับ ทุกคนก็ลุ้นกันนะฮะ ใครเอ่ย ก้าวตรงกลางครับ <laughs> ตรงกลางตรงกลาง มาเลยครับตามมาเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่น่าเชื่อสวัสดีค่ะ
เอาให้พูดความรู้สึกก่อนฝ่ายภรรยาดีกว่าท่าทางจะดีใจมากเลย
สวัสดีครับ
อ๋อดีใจมากค่ะเพราะนี่เป็นภารกิจอย่างหนึ่งค่ะที่คุณพ่อหนูอยากให้ทำมากค่ะ
มันยังไงมันยัง คือยังไง
คือมาจับมือพี่ปัญญาก่อนค่ะ
เอ้าเหรอ
คือ
ขอบคุณมากค่ะพี่
คุณพ่อตาผมเขาเป็นคนที่ชื่นชมตัวพี่ปัญญามากครับ
เหรอฮะเลยบอกว่าถ้าเกิดมีโอกาสมาจับมือคุณปัญญาให้ได้
ครับ
ใช่ค่ะพี่
พูดกับคุณพ่อแล้วฮะกล้องไหนดีฮะ
เสื้อตัวเนี้ยคุณพ่อผมเขาบอกว่าเขามาเชียร์เองไม่ได้นะฮะเขาก็เลยฝากเสื้อตัวเนี้ยมาโชว์ให้เขาเห็นหน่อยว่าเฮ้ย
เอาเนี่ยพูดกับคุณพ่อสิพูดกับคุณพ่อคุณพ่อครับคุณพ่อครับ พูดกับคุณพ่อเลยคุณพ่อครับคุณพ่อครับ
เราได้มาถึงแล้วคุณพ่อครับผมได้มาทำภารกิจสำคัญยิ่งนะครับให้คุณพ่อแล้ว
นี่คือเสื้อของ
คุณ
ของพ่อหนูเอง
คุณ
พ่อตา
ค่ะ
พ่อนะฮะ
ครับ
งั้นลูกสาวพูดหน่อยครับ
ค่ะพ่อคะวันนี้ลูกเขยพ่อก็ได้มาออกรายการแล้วนะคะพ่อช่วยเชียร์หนูด้วยนะคะ
อ้าว ก็เอาเสื้อคุณพ่อมานำโชคได้สัมผัสคุณปัญญาเรียบร้อยแล้วและทั้งคู่ก็ได้ออกรายการตรงนี้แล้วนะคุณพ่ออย่าลืมเชียร์นะฮะคุณพ่อนะครับเอานะครับมาดูคู่นี้หน่อยนะครับก็แต่งงานอุ้ยเร็วๆนี้เอง
ครับ
ใช่ค่ะพี่คู่ของเราเป็นเลข3ค่ะพี่
เลข3 คือ
เริ่มจากเราคบกันมา3 ปีค่ะพี่แล้วเราแต่งงานกันมา
3 ปี
3 เดือน
3 เดือน
แล้วนี่เราก็จะมาเอาเท่าไหร่คะ
ก็จะมาเอา3 ล้านไม่มีใช่ไหมครับ 3 ล้าน
3 ล้านไม่มี
แล้วก็
3,000
โอ้โห 3,000 คงจะไม่ไหว
3 แสนครับ3 แสน
โอ้
3 แสนแต่
ตอนนี้ตั้งใจเลข3นำโชคอยู่ขณะนี้
ใช่ค่ะ
นะฮะมาถึงเรื่องราวแล้วเลข3นำโชคหรือเปล่าตกลง
ใช่ครับ ก็คือจริงๆแล้ววันนี้ตั้งใจจะมาเลือก3
สรุปเอาปะคะ
แสนแต่
200,000 ลองเลขคู่ดูบ้างค่ะ
2 แสน
ตกลง
200,000 บาทค่ะ
200,000 นะเอานะครับเลือก200,000ครับ200,000ครับจะเจออะไรครับ
2 แสนครับ
200,000นำโชค
โอ้โห
โอ้ยค่ะ
โอ
โอ้ยบ้ริษัทขาย
ฮะเมื่อกี้มีบทอะไรนะฮะ
บริษัทหนูอะค่ะพี่เขาทำเกี่ยวกับกระดูกเทียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหจะเฮงแล้วเนี่ยจะโชคดีแล้ว
แต่จะเฮงหรือไม่นี่สิ
เอาแล้วครับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือขาเทียมครับ
หนากันอยู่ไหน
ดูได้ครับเชิญหยิบสบายเลยกรรมการบอกว่าหยิบดมกัดทึงไม่ได้ นะฮะแต่ว่าดูได้ เอานะฮะ
ขา
สิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่คือขาเทียมครับและไม่ใช่ขาเทียมธรรมดาครับนี่คือขาเทียมคอมพิวเตอร์ 5เลยครับ
ห้า
มันเป็นคอมพิวเตอร์ครับเขาเรียกว่า C leg C leg คอมพิวเตอร์
สี่ เล็ก
leg นี่นะฮะเป็นขาเทียมคอมพิวเตอร์ที่ข้อเข่าครับนี่คือข้อเข่าครับ ทำจากไทเทเนียมฝังไมโครชิปครับเพื่อ control การเคลื่อนไหวด้วยระบบไฮดรอลิกนะฮะ
อุ้ย เดินมา
ขาเทียมนี่นะครับเขาบอกว่าเหมือนจริงได้ถึง 95% เลยนะครับ
เป็น
จะเล่นกีฬาปีนหน้าผาสบายมากเอาละตรงนี้นะฮะ 200,000 บาท มีเวลา 15 วินาทีที่จะตัดสินใจว่าจะเล่นหรือไม่เล่น พร้อมนะครับ
ไม่กล้าตัดสินใจ
ปรึกษากันดีๆผมส่งเวลาให้
ไม่มีความรู้เรื่องนี้บ้าง
ว่าจะเล่นหรือไม่เล่น 15 วินาทีครับเริ่มจับเวลาครับ
นี่ เอาปะคะเล่นปะคะ
น่าจะ
ขาเทียมคอมพิวเตอร์แต่ตัวเองเก่งคอมพิวเตอร์อ่ะ <laughs> มันคงแบบไม่
นะ มันน่าไม่น่าจะซับซ้อนก็น่าจะ
ราคาเท่าไหร่เนาะ เอามาอุ้ยครั้งหนึ่งในชีวิตไหนๆก็
5 วินาทีสุดท้าย
สามีตัดสินใจเล่น
เล่นครับ
เล่นครับโอ้โห
ค่ะ
ท่านผู้ชมนะฮะทั้งผู้ทำและก็ผู้ที่มาร่วมรายการเนี่ยมันในอารมณ์นะ
ครับ
พบพระอยู่ในใจยังไงนะ
ใช่ค่ะพี่
มันใช่
เอานะฮะฟังคำถามดีๆนะคำถามที่ไม่ยาวเท่าไหร่นะฮะฟังดีๆนะครับ ขาเทียม คอมพิวเตอร์ข้างนี้อันเนี้ยบอกไปเลยนะ มีราคา มากกว่ารถยนต์ญี่ปุ่นทั่วๆไปที่เราเห็นกัน
500,000
ถามว่าอันเนี้ยราคาเท่าไหร่ครับ1 นาทีเริ่มครับ ตอบถูกรับ 200,000 ครับ
ไอตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นแบบ
150,000 บาท
เขาเรียกอะไรถ้ามันก็น่าจะมาทำเป็นพวกอะไหล่รถอะ
ราคามากกว่า
เท่าไหร่ดี
เขาเรียกอะไรครับ
รถ
อะไรดี
Kevlar อะไรพวกเนี้ย
ญี่ปุ่น 1 คันเนี่ยทั่วๆ
550,000
Kevlar พวก
ไปอะนะ
Kevlar เนี่ยมันจะแพงนะ
เท่าไหร่ดีอะ
อะไรนี้มันจะแพง
สามี 550,000
ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์
530,000เอาเท่าไหร่ดี
เอ้ยรถญี่ปุ่น
ปกติรถญี่ปุ่น
มันน่าจะมากกว่า500,000อยู่แล้ว
500,000เท่าไหร่ดีอะคะ
ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก
ถึง 600,000ป่ะไม่น่าจะถึง
รถญี่ปุ่นรถญี่ปุ่นรถญี่ปุ่น
ยังมีเวลาครับ
รถญี่ปุ่น
ถ้ารถพูดถึงรถญี่ปุ่นมันต้องเป็นราคาหลักล้านขึ้น
อ๋อเร็ว ใช่ค่ะนี่ต้องมาถึงล้านแน่นอน
เพิ่งครึ่งทางเอง
ถึง น่าจะเกินล้าน
ไม่น่าเกินล้านเราเท่าไหร่ดี
เกินถ้ารถไม่หนึ่งฟัง
อุ้ยรถญี่ปุ่นนะคะ
รถญี่ปุ่นราคา
ขาคอมพิวเตอร์ครับเหมือนจริงที่สุดในขณะนี้ครับ
คันนึงก็เป็นล้านแล้วนะ
เนาะ
คันนึงก็เป็นล้านแล้วนะ
95% จะวิ่งเล่นกีฬาได้ครับ
อาสามีตอบ ให้โอกาสเป็นครั้งแรกที่ให้เป็นควานช้างชั่วคราว
4 เล็ก
รถญี่ปุ่น
เวลาน้อยลงเรื่อยๆแล้วครับ
ตอบเลยค่ะ
15 วินาทีสุดท้าย
แล้วสามีตอบ
ญี่ปุ่นรถญี่ปุ่นก็อยู่ราคาประมาณ
เท่าไหร่
10
เร็ว 9 8 7 6 850,000
แปด แปด แปดตอบครับ
ตอบครับ
875,000
เอาแล้วนะฮะตรงนี้นะครับ
73,000 เกินน่ะ
ขาเทียมคอมพิวเตอร์ข้างนี้ราคามากกว่ารถญี่ปุ่น1คัน ราคาเท่าไหร่ตอบครับ
ก็ 950,000ครับ
950,000 ตอบมาแล้ว
50,000 บาท
เรียบร้อย ฮันนีมูนยังอยากไปไหนเหนือใต้เชียงราย
ก็น่าสนใจ
ไปดูวัดล่องขุนอาจารย์เฉลิมชัย
ใช่ครับ เพราะว่าภาคเหนือผมยังไม่เคยไปเลย
นะ เชียงอ๋อบ้านเกิดอยู่เชียงรายด้วยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่เคยไป
ที่ไหน
ภาคเหนือผมยังไม่
เชียงราย
ภาคเหนือไม่เคยไป
เคยไปเลย ครับ
วัดล่องขุนอาจารย์เฉลิมชัยไปดูต่างๆนะแล้วไม่ต้องเฉลยตรงนี้
ไม่ลังเลเลยค่ะแน่นอนเอาแน่
นะ เอามาไปกลับเลยไม่ต้องคิดมาก
คือ
เอา
แน่นอนครับเอาครับเพราะว่า
เอาแน่นอน
เอาครับ
เอา เพราะว่า
เพราะว่าไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลยว่า
ไม่มีข้อมูลเลย
ก็คือไม่มีข้อมูลเลยว่าราคามันผมว่ามันน่าจะ
แล้วมันถูกขึ้นมาล่ะ
คิดว่ายังไงก็ไม่ถูกอยู่แล้วครับ
จากประสบการณ์น่าจะเป็นแนวนี้
200,000ไม่สนใจ
จากประสบการณ์ผมว่ามันน่าจะเป็น
ตอบไม่ต้องคิดอะไรมากเอาเลย
แนวนี้ครับ เพราะว่าผมว่าถึงตอบ 900,000 ออกมา 50,000 อ่ะเกิดมี 5,000 แล้วครับ
อ๋ออาจจะมีเศษๆต่อไปได้
เกิดจะมีเศษอ่ะมัน
จะไปทำอะไรที่เชียงรายบ้างเนี่ยที่อยากจะไปเนี่ย
ก็คือจะไปทำเรียนที่เชียงราย
วัดร่องขุ่นจะไปไหม
ไปดูวัดที่อาจารย์เขาสร้างไง
ใช่ไปดู
ใช่
สามเณรขี่ม้า
อ๋อ
บิณฑบาต
ใช่ใช่มีของแปลกอยากดูมากครับอันซีน
ใช่ไหมอีกหลายๆอย่าง ไปดูหมอกเมืองเอาออกไปแล้วนี่
ก็ผมเอาแล้วผมก็ไม่ให้พี่ปัญญาคืนแล้วนะ
โอ้โหขาเทียมคอมพิวเตอร์นี้นะครับมีราคามากกว่ารถยนต์ญี่ปุ่น1คันถามว่าราคาเท่าไหร่ตอบมา 950,000 ตอบมาแล้วเรียบร้อยก็บอกว่าไม่ฟังเฉลยแล้วคำตอบนะครับ
อย่า
แล้วก็ ผิดครับ ไม่ถูกไม่ถูก
ตัดสินใจถูก
ภรรยาบอกว่าเท่าไหร่นะ500,000กว่า
500,000 กว่า
ใช่ไหมฮะทางนี้บอก900,000กว่ามากกว่านั้นครับ
เป็นล้าน
มากกว่าล้าน
มันต้องราคาอยู่รถยุโรป
มากกว่าล้าน ล้านเท่าไหร่ฮะ
1.5 ล้านแล้วกันนะ
1.5 ล้านถูกต้องนะครับ โอ้โห แม
รถยุ่โรป
ถ้ามีเกร็ดบอกว่าสักมากกว่าล้านนี่ภรรยานี่ถูกเลยทีเดียว
โอ้ใช่ที่กันบอกว่ามากล้าน
เพิ่นผมใช้รถญี่ปุ่นครับ
โอ้โหเอาละไปที่เชียงรายไปทำจิตสมาธิพักผ่อนฮันนีมูนให้เต็มที่เลยนะฮะไปเลือกที่พักดีๆนะฮะขอบคุณด้วยนะครับ Auto Box Southeast Asia จำกัดนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่มีความปรารถนาต้องการที่จำเป็นที่ต้องใช้นะก็ไปลองดูนะเพราะว่ามันไม่ใช่ขาธรรมดาทั่วไปแต่มันเป็นขาที่เราสามารถจะ
คอมพิวเตอร์
control เขาได้ด้วยนะเพราะเราขยับปุ๊บเนี่ยเจ้าไมโครชิปมันก็จะทำงานทันทีเลยทีเดียวนะฮะขอบคุณทั้งคู่ด้วยนะครับยินดีด้วยครับยินดีครับ
นะ
ขาเทียม C-Leg เป็นขาเทียมที่ควบคุมการทำงานด้วยระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาในประเทศไทย ครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช 2545 มีส่วนประกอบของไทเทเนียม ซึ่งให้ความแข็งและเบากว่าเหล็ก สามารถควบคุมการงอและยืดหดของหัวเข่าด้วยระบบไฮดรอลิก และมีตัวเซ็นเซอร์คอยตรวจจับการถ่ายน้ำหนักของขา จึงทำให้ผู้ใช้ C-Leg สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้เหมือนคนปกติถึง 95% ทั้งเดิน วิ่ง กระโดด หรือออกกำลังกายทำให้ขาเทียม C-Leg นี้มีราคาถึง 1,500,000 บาท
เอาล่ะลองดูคู่อื่นต่อมาเลยนะฮะกำลังสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับไปที่จักรยาน LA ครับ แม่เสกคาถากันใหญ่แล้ว อ้าวดูสิครับได้จริงๆแม่เป่ามนต์กันใหญ่เลยสวัสดีครับสวัสดีครับตะกี้ใช้สูตรไหนครับคาถาอะไรฮะบอกหน่อยฮะ
คาถาหลวงพ่อคูณ
พูดว่าอะไร โอ้โห
พกมาด้วยค่ะพกมาด้วย
ดังเลยนี่เป็นไง
ค่ะ
เขามีโอกาสกำมืออย่างนี้บ่อยๆไหม
เออปกติจะไม่ค่อยอะ
ไม่มีนะต่อหน้าปัญญาเนี่ยทำตัวอย่างนี้เลยใช่ไหมอย่างนี้นะ
สร้างภาพอะไรอย่างเงี้ย
สั่ง พูดเองนะ ให้ได้โอเคกลับมาถึงตรงเราตรงนี้เอาละเท่าไหร่ดี
เอาให้ต้อเลย
เอาเลขหนึ่งนำโชค100,000 บาท
100,000นะฮะ
ใช่ค่ะ
100,000ก็ไม่น้อยนะ
ควรนะ
100,000 บาทครับมา เราจะเจอของอะไรแล้วจะเป็นอย่างไรคู่นี้จะเล่นหรือไม่เล่น ลองดูนะครับมาแล้วนะฮะเสียงปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาแล้วว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ100,000ครับ ดูนะฮะการประคองกล่องมาของเจ้าหน้าที่เรานี่ต้องระวังมากแสดงว่า ชิ้นนี้นี่มันยังไงกันเนี่ย
ดี
ยังไงเนี่ย คุ้นกันดีที่บ้านต้องมีแน่นอนเลยนะครับนี่คือโยเกิร์ตพร้อมดื่ม Dutch Mill UHT เห็นบ่อยๆ
ที่บ้านมี
ที่บ้านมีลูกๆนี่ก็ต้อง
ที่บ้านกินประจำ
ดื่มประจำแน่นอนเลยทีเดียว
จริงๆไม่ได้เอาใจนะคะดื่มจริง
เขาขายดีอยู่แล้ว
ครับ
ของจริง
ๆ <laughs> ใช่ค่ะ
นะมีประโยชน์อยู่ตรงนี้แล้วนะ100,000 บาท มาดูว่าคู่นี้หลังจาก ตรงนี้แล้วจะเล่นหรือไม่เล่นอย่างไรนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็น โยเกิร์ตพร้อมดื่มอย่างนี้นะของดัชมิลนี้นะอดไม่ได้ที่จะมอบโชคก่อนนะ
ค่ะ
งั้นไปมอบโชคก่อนนะครับโยเกิร์ตพร้อมดื่มดัชมิล UHT เชิญ นี่ครับ โยเกิร์ตพร้อมดื่ม Dutch Mill UHT หลากหลายรสชาติครับมีส้มสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ธรรมชาติ นะครับผักผลไม้ผลไม้รวมนะฮะ ผลไม้ผสม15 วินาที 100,000 มีอยู่ในบ้านด้วยดื่มทุกวัน เล่นหรือไม่เล่นมองหน้ามองตากันและปรึกษาได้ดี15 วินาทีครับ
จะถามว่าอะไรเนี่ย
เริ่มครับ
คิดว่า ยังไงก็ต้องเล่น
เล่นไม่เล่นมีเวลาครับ
เล่น
เล่นแล้วกัน
เล่นครับ
เล่นเลยเล่นแล้วกัน เล่นแล้วกัน
เล่นแล้วกันค่ะ
เล่นแล้วกัน มันเพราะอะไรไม่ต้องคิดมากหรือว่าชัดๆชัวร์ๆมีลังเลไหม
ก็คิดว่าถ้าเป็นดวงก็น่าจะตอบได้อยู่แล้วไงคะก็คือพอมีข้อมูลอยู่บ้าง
อ๋อ แต่ว่า พอมีข้อมูล
อ่
พอมี
เพราะเห็นเขาอยู่ทุกวัน
าก็
ใช่ฮะ
ใช่ค่ะ
ทุกเวลาน่าจะเป็นของเรา100,000พร้อมแล้วนะฮะ
ค่ะ
ไม่เห็นอีกแล้วครับ ไม่ดูแล้วนะแล้วคุณอย่ามาชะโงกตรงนี้นะ ไม่ให้ดูนะฮะ เก็บแล้วครับเอาละแล้วเราคว่ำเลยตัดสินใจเล่นนะฮะ
ครับ
ค่ะ
100,000 บาทครับพร้อมนะครับ
ใช่
ฟังดีๆครับ
ไม่ได้หยิบ
100,000 บาท ผลไม้ที่ปรากฏอยู่บนกล่องนะครับโยเกิร์ตพร้อมดื่ม Dutch Mill UHT ทั้ง6กล่องเมื่อสักครู่ก็เห็นไปแล้วนะฮะมีทั้งหมด กี่ชนิด นึกออกไหมเข้าใจคำถามใช่ไหม
เข้าใจ
เข้าใจ
เข้าใจค่ะ
มีทั้งหมดกี่ชนิด1 นาทีนะครับจับเวลาครับ
ก็มี
100,000 บาทครับ
ส้มองุ่น ส้มองุ่น
สีเขียว
สีเขียว เชอรี่เชอรี่มีด้วยป่ะ กินทุกวัน
กินทุกวันไม่ได้ดู
กินทุกวันกินทุกวันแต่กินแต่เป็นรสส้ม
ส่งให้ลูกกินทุกวัน เป็นรสส้มอย่างเดียว
รสส้มอย่างเดียว
เพียงแค่ว่าทั้ง6กล่องเนี่ยมีผลไม้ไปเกี่ยวข้องอยู่กี่ชนิดครับ100,000 บาทครับ
ขอตอบครับ
อ้าวตอบแล้วเวลายังผ่านมานิดเดียวเอง
ใช่ค่ะตอบเลยค่ะ
ตอบเลยครับตอบเลย เรายังไม่ไล่จำนวนนะไม่ไล่จำนวนลองคิดว่ามีอะไรบ้างอ่ะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเขาจะตอบอะไรยังไงเขาว่ากัน
ส้มมีส้มมีองุ่น
อันนี้คิดว่ามีอะไรบ้างนะ
ส้มค่ะมีองุ่นมีบลูเบอร์รี่
เชอรี่ เชอรี่
น่าจะประมาณนั้น
โอ้นี่ไม่รู้ลังเลอยู่พอสมควรนะ
ยังไง
<laughs> อาใช่ๆแต่เลือกเลขนี้ค่ะ
แต่ว่าอยู่ดีๆแจงไม่ออกแต่ว่าจะเอาเลขนี้
มันแวบเข้ามา
อา แวบเข้ามา
แวบเลขนี้เข้ามา ทั้งหมดนะฮะผลไม้ที่ปรากฏอยู่บนกล่องโยเกิร์ตพร้อมดื่ม Dutch Mill UHT ทั้ง6กล่องเลยนะฮะ
ค่ะ
บนกล่องนี้เห็นจะๆเลยนะฮะมีทั้งหมดกี่ชนิดตอบครับ
6ชนิดค่ะ
6ชนิด
ใช่ค่ะ
6ชนิดแต่ถ้าแจงไม่รู้เรื่องแหละ
ใช่ <laughs>
แต่บอกว่า6ชนิด
ครับ
ตอบมาแล้วเรียบร้อย6ชนิดครับ แต่ลันทัน แต่ลันทันเอาละรายไฮท้าทายกันหน่อย ไปไหนกันดีนะเอาให้มึนไปเลย บาหลีนี่ 5-6 หมื่นใช่เหรอ รู้จักใช่ไหม
รู้จักค่ะอยากไปด้วย
อยากไปด้วย
<laughs> ไม่วันนั้นดูรายการทีวีแล้วอยากไปด้วย
บาหลีนี่มันสวยงามมากเลย 5-6 หมื่นไปกับนะ2ที่นั่ง
สวยงามมาก
5-6 หมื่น นะเอาไม่เอาไฟไฮมอบให้นับหนึ่ง
เอาต่อ
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลย เอาเลย
นับสอง
แล้วแต่ครับ
เอาแล้ว
เอา
เอาเอาครับ
ฮะ
นี่ต้องไม่อยากตอบเลย
<laughs> อ้าวอยากรู้นะ
อยาก
เอา เถียงกันละ
นับสอง
แล้ว
เอาแล้วเอาแล้วแต่ต้องครับวันนี้อ่ะ
ว่าไง เอาเปล่า
เอาแล้วกันค่ะ <laughs> อยากไปอยู่ดีอะคะ
เรา
อยากไปมาก
ไม่คือว่าถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ยอาจจะไม่เอาไง
โอ้พอดีเลย
พอดีคืออยู่ในใจเนี่ยคือวันนั้นดูรายการทีวีแล้ว
อยู่ดี พอดีผมพูดขึ้นมาเลย
ใช่
เอาแล้วถ้าเกิดมันได้100,000ทำไงอะ
ก็ถือว่าไม่เป็นดวงของเราไงคะ
แล้วแต่ดวง
ใช่
โอ้โหตกลงอยากจะไปบาหลีเพราะมันอยากแล้วกันแล้วบังเอิญปัญญาก็พูดมาพอดีอีกที นะ
แล้ว
โอ้โหเอาไปให้มอบให้ครับ
แต่ให้ ขอบคุณครับ
โอ้โหได้ 5-6 หมื่นนะเนี่ย แม่ผลไม้ที่ปรากฏอยู่บนกล่องโยเกิร์ตพร้อมดื่ม Dutch Mill UHT ทั้ง6กล่องมีอยู่ทั้งหมดตอบว่า
6 ชนิด
6ชนิดคำตอบนะครับ6ชนิดครับ โอ้โห
ทำไมไม่นั่นเนาะ
พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลย คือผมก็ทำหน้าที่นี้ของผมอยู่ทุกครั้งอยู่นะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องให้ต้องให้ต้องให้แล้วบางคนที่ส่วนใหญ่นี่รับก็เพราะว่ามันไม่มีความมั่นใจแต่อันนี้ปุ๊บก็ลังเลพอสมควร
ก็ลังเลก็คือยังไล่ไม่ได้ไงคะยังไล่ชนิดไม่ได้ไง
ชนิดใกล้ไม่ได้แต่ว่าอยู่ดีมีเลข6 แวบขึ้นมา
เลข 6นี่คือเป็นเลขนำโชคไงคะเป็นเลขนำโชคของเรา
โอ้โหเป็นเลขนำโชคพอดี
โยเกิร์ตพร้อมดื่มดัชมิลทั้ง 6 กล่องนี้ มีอยู่ด้วยกัน 6 รส ได้แก่รสส้ม รสสตรอเบอรี่ รสบลูเบอรี่ รสธรรมชาติ รสผลไม้ผสม และรสผักผลไม้รวม ซึ่งแต่ละรสจะมีรูปผลไม้บนกล่องที่แตกต่างกัน โดยเฉพาะกล่องรสผลไม้ผสม และรสผักผลไม้รวม จะมีผลไม้เพิ่มมาอีก 3 ชนิดคือ องุ่น สับปะรด และแอปเปิล ดังนั้นทั้ง 6 กล่องมีผลไม้รวมกันทั้งสิ้น 6 ชนิด
ใช่ไหมครับ อันเนี้ย6อันเนี้ยเอาไป ขึ้นหิ้งบูชาเลยนะฮะมอบไปด้วยครับ โอ้โห แล้วขอให้โชคดีนะฮะกับบาหลีนะฮะให้มีความสุขนะฮะจากไฟไฮขอบพระคุณไปด้วยนะครับ โอ้โห มันก็แล้วแต่ดวงนะครับท่านผู้ชมไม่รู้จะทำไงดีลองดูคู่ต่อไปตัดสินใจดีๆนะครับไม่เกี่ยวกับผมนะ มันอย่างนี้นี่เองไปที่จักรยาน LA ครับดูว่าคู่ต่อไปจะตัดสินใจอย่างไร อันดับแรกขอให้ไฟติดก่อนครับไหนเอ่ย เอาละเอาละบนนู้นนะครับมาครับมาครับ ระวังครับระวังขออนุญาตข้างล่างนิดนึงนะฮะขออนุญาตนิดนึง ลงมาครับดูแลภรรยาดีๆนะตัวเองมาครับ
กำลังมีน้องด้วย
ฮะ เอามามีน้องอีกแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดินดีๆครับเดินดีๆใจเย็นๆเหรอฮะปั่นป่วนไหม
ตื่นเต้นเต็มกระเพาะไปหมดแล้วครับ แน่นไปหมดแล้วครับเนี่ย
จากคู่ต่อตะกี้นี้ด้วยใช่ไหม
เสียดายครับ
แล้วนี่มีคนแรกป่ะฮะ
คนแรกครับ
คนแรกค่ะ
โอ้โหกี่เดือนฮะเนี่ย
เกือบสาม
เกือบ3 เดือน
เกือบ 3โอ้ต้องระวังนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ต้องระวังนะนี่ต้องประคองเลยนะใช่ไหมว่า
ครับ ใช่ครับ
2-3 เดือนเนี่ย
คืออยู่บ้านนี้ไม่ให้ยกของเลยฮะ
ไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
เห็นเขาครั้งแรกเป็นไงบ้างฮะ
ไม่ชอบ ไม่ใช่สเปค
ตรงไหนตรงไหนยังไงลักษณะเลย
ไม่ใช่สเปคเลย
ทั้งหมดไม่ใช่เลย
เขาเป็นคนที่ชอบแบบคนคล้ายๆว่า
ค่ะ ตัวเล็ก
เล็กเล็กคือแบบผม
อ๋อชอบคนตัวเล็กๆนี่ตัวบกักเลยมาเลย
เมื่อก่อน ผมกล้ามใหญ่ไงฮะ
อ๋อ
เป็นกล้ามคล้ายๆกล้ามใหญ่นิดนึง
เล่นกล้ามพอไม่เล่นก็เลยแบบออกไขมัน
นะ ใช่ใช่ครับ
ๆไม่ชอบ ที่สำคัญก็คือชอบผู้ชายไว้ผมรองทรง
อ๋อแล้วก็
พี่ก็ทำไม่ได้
อยากได้ผมทรงรอนทรงแต่พี่เขาไม่เคยทำตามใจเราสิทำไมถึงใจดำอย่างนี้ทำไมไม่ทำตามใจภรรยาเขาอยากจะได้รอนทรง
เขาทำไม่ได้
ผมก็อยากอยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้มันยังไม่มีทุนที่จะทำ
นะแต่สุดท้ายก็เป็นเรื่องราวของใจซะมากกว่า
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะเอานะเดี๋ยวจะมีการคุยอีกหลายหลายเรื่องทีเดียวเอาละเอาละ
ใช่
เท่าไหร่ดี
อ่ะเท่าไหร่อ่ะตามใจอ่ะตัดสินใจเลย
80,000ค่ะ
อ้าว 80,000 ว่าไง
ตามใจเขาครับ
ตามใจนะ
ตามใจมาตลอดเลยฮะ
ยังตามใจตลอดเลยนะเรื่องรอนทรงเท่านั้นที่ยังทำไม่ได้
ง้อทุกตลอด
ค่ะ
แต่ตอนนี้ 80,000 เอาไปเลย
ค่ะ
80,000 ครับมาครับ 80,000 นะฮะความปรารถนาของฝ่ายหญิงครับ ฝ่ายชายบอกอยากจะได้สักแสนสองแสนนะครับ อุ้ย
โอ้
อะไรเนี่ย อุ้ย
เกม
เอาไปสิครับ ดังใช่ไหมเปิดซะเลย นี่คือหุ่นยนต์ครับเป็นหุ่นยนต์ไดโนเสาร์นะครับ ดูเขาอีก โอ้นี่ เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
จะตก
นี่ถ้าเป็นตัวจริงเนี่ยเอ้ยมางอนเราอีก ครับครับครับไม่ว่าแล้วครับไม่ว่าแล้วครับ โอ้ยครับครับครับนี่คุณไปยุ่งกับเขาเอา
พอแล้ว
ท่านผู้ชมนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่คือหุ่นยนต์ไดโนเสาร์ครับและตอนนี้กำลังงอนมากเลยนะฮะ เขาไม่ได้ว่าตัวเอง ไปอีกแล้วเดี๋ยวหลังโฆษณานะครับกลับมาลุ้นต่อว่าเราจะเล่นหรือไม่เล่นแล้วก็จะแข่งอะไรนะครับสักครู่นะครับกล่องดำครับ ยังไม่ยอมหยุดเลยอะนะเอานะครับท่านผู้ชมไปอีกแล้วไปอีกแล้ว มาแล้ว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 ยังไม่ยอมหยุดเลย สิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือหุ่นยนต์ไดโนเสาร์ที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเขาได้รับการออกแบบมานะฮะให้มีระบบเซ็นเซอร์อยู่ที่ตรงศีรษะเขานะฮะและถือว่าเป็นตัวเดียวนะฮะตัวแรกในประเทศไทยในขณะนี้เลยทีเดียวนะฮะเป็นของเล่นในยุคอนาคตนะฮะผู้ที่ออกแบบนี่เป็นอดีตนักวิทยาศาสตร์ขององค์การนาซาเลยนะฮะ พอเราเสียงดังตะกี้เนี่ยพอเราเริ่มต้นรายการเนี่ยเห็นไหมเรามีเสียงดังเนี่ยเขาจะมีการเคลื่อนไหวทันทีนะฮะเราลองหยุดหรือคุณเอามือไปใกล้ๆเขาดิเขาจะกัดเลยนะฮะ เขาจะแหวงกัดได้
ดู
นะฮะเขาจะดุเลยลองทับท่าไปที่ข้างๆข้างๆแก้มเนี่ยฮะ นี่นะเห็นไหมเห็นไหม น่ากลัวนะฮะ
น่าเล่นนะฮะ
เขาจะขยับตัวได้นี่หมายความว่าเราจะเล่นเองก็ได้หรือใช้
ครับ บังคับก็ได้
controller นี่จะบังคับก็ได้ก็จะมีปุ่มนะเดินหน้าเดินหลังเนี่ยถอยหลัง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 
อ๋อ
หยุด
เชื่องนะฮะ
เดินหน้าเดินหน้า พอแล้วครับหยุดแล้วครับ นี่นะฮะเอาละเรียบร้อยไม่จับเขาก็ไม่ได้ ออกทีวีคุณช่วยหันหน้าไปทางด้านนู้นหน่อยครับ
ดุ
นี่ เอาละเอาละเอาแล้วนะครับ 80,000 บาทมีเวลา15 นาทีเล่นหรือไม่เล่น15 นาที จับเวลาครับ
เล่นปะ
ไม่ต้องเกี่ยว
นะ
เกี่ยวเป็นชื่อคนที่ไม่รู้
ไม่รู้จริง
ไม่ชื่อเราไม่รู้ชื่อ
อ่ะถาม
ชื่อคนผลิตอะ
5 วินาทีสุดท้าย
ชื่อคนผลิตอะ
เล่นหรือไม่เล่น
เล่นปะ
อ่ะเล่นก็เล่นครับไหนมาแล้ว
อ้าวเล่นก็เล่น ปรบมือนี่แกเคลื่อนไหวใหญ่เลยนะฮะ ถ้าเดินอยู่ข้างล่างนี่ไม่เป็นไรนะฮะปล่อยเขาเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวกลัวเขาตกไป ขออนุญาตนี่ปลดอาหารก่อน ปิดสวิตช์ 80,000 พร้อมไหมยังนะฮะ
พร้อมครับ
ตั้งใจดีๆ หุ่นยนต์ไดโนเสาร์ตัวนี้ได้รับการออกแบบโดย เลียนแบบไดโนเสาร์พันธุ์ที่ชื่อว่า อะไรครับง่ายมากครับ 80,000 ครับ นี่พันธุ์อะไรครับ1 นาทีเริ่มครับ
ใช่
ไทโซคอรัส มันเป็นพันธุ์ที่ดุที่สุดเลย
โอ้โหเด็กๆตอบได้แน่นอนนะครับ
เนี่ยมันยังไม่ซื้อมันอ่านให้ฟัง
80,000ครับ
ไทโซคอรัสนะ เอ้าเอาผมตัดสินใจเองแล้วครับ
มีเวลาครับ มีเวลาครับตอนนี้มีหลายคำตอบอยู่ในใจหรือไงฮะ
มันมี
มี
ไทโซคอรัส นี่มันพันธุ์ที่ดุที่สุดนี่ฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่า
โอ้โห 80,000ครับ30 วิครึ่งทางยังมีเวลาครับ
มันนึกไม่ออก อ่ะตอบครับ
ตอบครับตอบให้กำลังใจหน่อยเร็ว โอ้โห เอานะฮะในใจตอนนี้มีกี่คำตอบ
คำตอบเดียวนะผมนึกไม่ออกนึกชื่ออื่นไม่ออกเลย
คำตอบเดียว แล้วชื่อที่นึกเนี่ยมัน
คือเรื่องของเรื่องผมกลับไปบ้านแม่ฮะ แล้วคราวนี้ผมให้หลานเนี่ยอ่านหนังสือไอ้
ไดโนเสาร์เหรอฮะ
โดเรมอน
โดเรมอน
มันเป็นหนังสือเก็บไปยุคไดโนเสาร์แล้วเขาอ่านชื่อนี้ขึ้นมา ผมจำได้อยู่ชื่อเดียว
แล้วมันเป็นพันธุ์นี้หรือเปล่าล่ะลักษณะนี้เปล่าไม่รู้ด้วยอ๋ออยู่ดีๆมีข้อมูลไดโนเสาร์ขึ้นมาในหัวเรา1,000
ผมก็ไม่รู้ ครับ
ก็เลยเอาพันธุ์นี้มาตอบ
ใช่
โอ้โห 80,000นะครับนี่คือหุ่นยนต์ไดโนเสาร์นะเห็นกันจะๆเลยนะครับ ออกแบบเลียนแบบไดโนเสาร์พันธุ์ที่ชื่อว่าตอบครับ
ไทโซคอรัส
ไทโซ คอ
รัส
รัสตอบมาแล้วเรียบร้อย 80,000 คำตอบนะครับตึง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 ผิดนะครับ โอ้โห ตัวนี้นี่โด่งดังเลย นะฮะตัวนี้ชื่อว่าใครครับลองดูไหมฮะ ใครมีความรู้เรื่องไดโนเสาร์บ้างไหมฮะโอ้โหตัวนี้ชื่อว่าพันแรปเตอร์ แรปเตอร์ขาหน้า2 นิ้วครับมันก็เลยชื่อโลโบแรปเตอร์โอ้โหใครที่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวของไดโนเสาร์นี่ต้องถือว่ามันง่ายทีเดียวเลย
โรโบแรปเตอร์หุ่นยนต์ไดโนเสาร์ที่มีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวตัวเดียวในประเทศไทยนี้ สร้างขึ้นโดยอดีตนักวิทยาศาสตร์ขององค์การนาซา มีลำตัวยาว 32 นิ้ว และมีกรามที่แข็งแรง มีโหมดการทำงานอยู่ด้วยกัน 2 โหมดคือ โหมดควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลและโหมดเคลื่อนไหวอัตโนมัติ ซึ่งมีเซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจรับความเคลื่อนไหว และความรู้สึกอยู่ที่ส่วนหัวและหาง สามารถค้นหาวัตถุได้ด้วยตนเอง และยังมีโหมดที่แสดงอารมณ์แตกต่างกันออกไปถึง 3 โหมดด้วยกันคือ นักล่า ระมัดระวัง และเล่นทำให้คล้ายกับการเคลื่อนไหวของไดโนเสาร์นักล่าพันธุ์หนึ่ง ที่ชื่อว่าเวลโลซีแรปเตอร์ซึ่งเป็นไดโนเสาร์ที่ปราดเปรียว และมีชีวิตอยู่เมื่อ 10 ล้านปีที่ผ่านมา
เสียดายไหม
เสียดายครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับบริษัท AR Information นะครับ and Publication และก็บริษัทนะครับนิชิเวอร์นะครับที่ได้เอื้อเฟื้อนะครับโรโบแรปเตอร์ตัวนี้มาให้เราได้ยนต์โฉมนะครับและใครที่สนใจโรโบแรปเตอร์ตรงนี้นะฮะหุ่นไดโนเสาร์สวยๆตรงนี้นะไปพบได้นะครับที่งาน Complex Thailand 2005 นะปลายปีนะแล้วก็ไปลองดูได้นะน่ารักมากขอบพระคุณมาด้วยครับ ผมไม่ได้นะไปเที่ยวภูเก็ตไปหายว่าวให้เลย
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับอดไม่ได้
ครับ
โอ้ขอบคุณครับยินดีด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
อ้าวเชิญแล้วประคองดูดีๆระวังพื้นระวังพื้นห้องส่ง แหม่อดไม่ได้เอานะครับคู่อื่นต่อไปนะครับไปที่จักรยาน LA เอามาแล้วมาแล้ววุบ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  ใครเอ่ยใครเอ่ย อ้าวบนนู้นเลยครับ เอาละเอาละมาครับมาครับ ระวังครับระวังครับค่อยๆได้ครับขณะอยู่ที่สูงต้องระวัง
ขอบคุณค่ะ
9ครับ9ครับเอาละ เอาครับมาเลยครับเอาละครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละฮะ
สวัสดี
เป็นไงฮะกลับมาใกล้ๆได้เลยดูคู่อื่นแล้วเป็นไงบ้างฮะ
ตื่นเต้นและ
สนุกครับ
สนุกนะ
สนุกมากค่ะ
แล้วเราตอบตามเขาไหม
ก็พยายามอยู่
ถูกหรือผิด
ส่วนมากจะผิด
โอ้โหเพราะเราต้องตัดสินใจดีๆว่าจะเลือกเท่าไหร่คุณอะไรครับ
ผมณรงค์ครับ
คุณณรงค์กับคุณ
แสงทองไหน
แสงทางไหนแล้วคุณณรงค์ทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับโรงแรมครับ
ทางนั้นอยู่ที่ไหนนะฮะ
อยู่ที่สมุยครับ
สมุยโอ้โหไปนู่นเลยนะเป็นเกาะไปนู่นเลยนะทางนี้อยู่กรุงเทพ
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วลูกๆล่ะฮะ
ก็อยู่กรุงเทพ
ลูกๆอยู่กรุงเทพค่ะ
ก็อยู่กรุงเทพโอ้โหไม่ได้เจอกันเลย
ใช่
ไม่
คู่นี้เป็นคู่ยังไงบ้างครับเพราะว่าเป็นคู่ที่แบบไม่เคยไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ตลอดเวลา
ไม่ค่ะ
ไม่ครับ ใช่ครับ
ก็ไม่ได้เลือกด้วยค่ะ
แปลว่า
ก็เจอก็แต่งเลย
ในนี้บอกว่าเจอกัน7 วันแต่งเลย
อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเองอายุมากแล้วมั้งฮะแล้วคุณพ่อบอกว่าแต่งได้
แล้วแต่งกันตอนอายุเท่าไหร่ล่ะครับ
32 31 32 อะไร
ก็ไม่เยอะนะ
แก่แล้ว
อายุของแก่แล้วเหรอฮะ
พ่อยังไม่แก่
แต่เขา 27อะค่ะ
อ๋อ อันนี้เด็กกว่า
ใช่ค่ะ
เด็กกว่าแล้วมีผลไหม แต่งกับเด็กมีผลป่ะ
ผลดีค่ะ
ผลดีวันนี้เห็นไหมน่ารักผลดีต้องปรบมือ นะ
ผลดี
นะเป็นสิ่งที่ดีนะฮะเอ้าเขาบอกหมดเวลาซะแล้วถ้าคิดว่าเลือกจะเลือกประมาณสักหลักแหละฮะ
หลักแสนครับ
แสนค่ะ
หลักแสนแต่ไม่รู้แสนประมาณแสนแค่ไหนนะฮะต้องตามต่อคราวหน้านะฮะทั้งคู่เลยนะฮะเอาละครับมีเรื่องราวดีๆอย่างนี้ดูตลอดนะฮะทุกเสาร์อาทิตย์ทางช่อง 3นะฮะกล่องดำครับสวัสดีครับ